เอาพี่
สบายดีสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องต่ายสาวลาวเนาะพี่น้องมื้อนี้พี่น้องน้องต่ายสิเอา ของไปให้ตากับยายเนาะ ที่อ่าหลวงพ่อเพิ่นฝากมาจากประเทศไทยพี่น้องน้องต่ายสิเอาไปให้เพิ่นเนาะเพราะว่ามื้อนั้นน้องต่ายบ่ทันได้เอาไปให้พี่น้องน้องต่าย พ้นตกแน่แหละก็ค่าเบี้ยเนาะมื้อนี้น้องต่ายก็บ้างอีพ่อมาแต่ก็บ่มีคนพาไปแน่เนาะอีพ่อมาน้องต่ายสิให้อีพ่อพาไปกับโคมไผ่เลยก็ ตั้งเนาะพี่น้องนี่อีพ่อ
นี่เด้ครบไป
สบายดี
พอสิเอาไปแจก
เอาไปแจกเอาไปให้เอาไปให้ยาย
ไปแจกเออเออเอาไปให้ตายาย
ของของฝาก
ของผากหลวงปู่ พอสิเอาไป อัน ให้เพิ่นฝนตกสองสามมื้อพุ่น
ไป แต่งตัวรอเนาะ
ฝนตกลิ้นเออมื้อนี้พอสิไปกำลังตายพานางตายไป
<laughs> ไปไปพี่น้องไปเบิ่งกันได้
เพราะว่ามันใกล้หลายเส้นทางไป เอาไปผากให้เราเออ
กล้องบักใหญ่หนึ่งได้นี่พี่น้องเต็มนี่
ก็มันง่าย
บ่แม่นจะเอามาให้แต่ตากับยายนี่
เออไปบริจาค
สิเอามาให้แม่แม่อู้อันนั้นเด้อเนาะพี่น้อง
อืม
แล้วก็เอื้อยที่ว่าน้องต่ายเคยถ่ายเนาะก่อนไปรับชมคลิปกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องต่ายเด้อพี่น้องมาเบิ่งกันได้ตอนนี้ก็มาฮอดเด้อเนาะพี่น้อง ตั้งนี่ก็น้องต่ายเอาล่องร่องพับเบิ่งเนาะพี่น้อง แล้วก็อันนั้นมันก็ออกเลยน้องต่ายร่องเบิ่งว่าจะเป็นอย่างไรตอนนี้ก็มาฮอดเพื่อนตากับยายแล้วเนาะ นี่ บ่ได้มาหลายมื้อแล้วพี่น้องเพราะว่า อ่าฝนตกมาบ่ได้เนาะ
อ๋อสบายดีพ่อใหญ่
เห็นเห็นแต่ตา เออยายก็อยู่เนาะ <laughs>
ได้ได้
เด้ เด้นั่งอยู่
เย้เอา
เด้โอ้บ่แม่นบ่สบายบ่นี่
สบายดี
สบายดี
เนี่ย
อ้าวมาบัดนี้
บ่สบายบ่
เฮ้ย แล้วนี่
นี่แม่เนาะ
ไหนโคมไพ่มาให้
อ่า
เอาให้ตาลองนั่งเบิ่ง
อืม
เอามานั่งเบิ่งตา
เออ
มานั่งเบิ่งเบิ่งเอาตัวยาว
อืม
จัดแจ้งขนาด
เอา
นี่
ตามมานั่งเบิ่งมานอนเบิ่ง สะดวกดีบ่
เจ้าพัน
เจ้า ของเจ้า
เจ้า
เออมันบ่ฮักเลยเจ้า
มันบ่ฮักหรอก เอามานั่ง
<laughs> เอออ่าอ่าลองเบิ่ง
เอามานั่ง
มานั่งเบิ่งตา นั่งพี่
เอ๊ะสิมานั่งเลย
ยางยา
นั่งโลดนั่งโลด
หัวเขาหัวขานี่
นั่งนะ
นี
นั่งบ่ยักแล้ว
่ นอนโลด
เจอให้สิ
นอน โอ้ขาขึ้นหาแล้วติ
อย่ากล้าอย่าแจ้งเด้
สบายอยู่บ่ตา
อ่าคอยสบาย
อ่ะ อันนี้ฮันพวกไฟได้นี่มาตากตากแดดเด้อปัญญากันตากแดดเลย นี่
อ๋อเสียตากันก็โต
นี่ปัญญาตากแดดแล้วก็ไต่บีบไว้ เอาตากแดดไว้ก่อนเพราะว่ามันเป็นไฟเก็บแสง นี่บีบนี่บีบบีบบ่อนี่ก็ได้ ตากแดดเอาเอาท่านี่ตากนี่เอาเอาบ่อนี่ตาก
ที่ที่กุ้มบ่แจก
กุ้มแจ้งสามสี่มื้อพุ่น
อ๋อ
ตากแต่ว่าแดดออกตากวัดมือโดดเอามาตากแดดไว้ไล่ไล่มือนี่
แล้วว่าแบบว่าตัวมันนุ่นหันถวยใส่บ่เป็นแล้วก็เลยปาเลย
อันนี้นี่บีบนี่เด้อนี่บีบนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวสิเอาของมาให้อยู่กระสอบ เอาใส่เอาใส่เอาใส่แก๊สมาเอาขึ้นสูงๆที่เกาะ เอาใส่แก๊สมาแล้วพี่น้องแต่ว่ามันปวดแขนลงใต้ถือว่าได้อีพอแล้วก็เอาใส่กระสอบให้เออ
เอือแล้วก็ดีแล้วก็ก็ดี
อันนี้เสือ ใส่ได้อีว่าโตหน่อยๆนี่
เอออย่างนี้ก็ได้
มากอยู่บ่
โอ้ยเอาตำยังตำยัง
แม่นเขาอยากมากเขายานเพิ่นมามันใหญ่โพดแต่อันนั้นเอา
พอดีงามนะโอ้ยมักทงมันนี่ล่ะ
นี่นี่ นี่สิน
โดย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 อู
สิ้นได้ก็
สินพายก็มีสินยัง
ดีใจบ่
ผู้หนวกอะไรนี่
ก็มีสินแต่งสินเด้อโอ้ย
วังจะ วังจะว่า
เด้
เป็นแม่เนาะ
เด้สินตัวนี้
โดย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 
ดีใจบ่นี่อันนี้ของตาเด้อ อันนี้มันเป็นผ้าอีหยังบ่ เอาย่อขึ้นที่ย่อขึ้นสูง
พาสลงพาสลง
โอ้ผาสลง
อันนี้เป็นผ้าสรงมักอยู่บ่นุ่งมันจะสบาย
มาก
แล้วก็อันนี้ผ้าแพร่อันนี้ อันนี้ก็เป็นเสื้อตา นี่ผ้าแพร่คือกัน แล้วก็มีสาดเนาะ
ยัง
นี่สาดตัวนี้สาดเด้อ
จ้ะ
เอาไว้ปู
อืม
นี่มุ้ง มุ้งไหม
คนตัวคนออกมา
อันนี้เป็น อันผ้าปูนอน
พาผู้น้องของตา
นี่ นี่หีดแนวนี่เด้อ นี่หีดนี่ นี่ นี่ นี่แน่
โอ้
เอาใบปูนอน
โอ้ยหลายนาเลยเด้อ
ผู้ใส่เสื้อ
แม่ปูใส่เสื้อ
อืมผู้ใส่เสื้อเนาะ
อันนี้ไพ่นี่เอาไปตากแดดไว้บอลไรมันตากนี่ตากใบแนวนี่ นี่ยามกลางคืนน่ะก็เฮ็ดแนวนี่ก็บีบนี่
เฮ็ดจังไดหมอแพทย์มา
พอดีเบิดสี่หาแสนนะ
หูหูหนวกแล้วบ่หูดีคือวังจะมาว่าหั่นเลย
ผู้ชายหน่อยเต็มเห็นเนาะ ผู้ชายหน่อยเต็มเห็น
หนวกหลายกว่าเก่าเลยนะ
แล้วก็เป็นแล้วไว้แล้วก็แบบนี้
หนวกกว่าเก่าเลยฮะ
แม่นบ่
เห็นหรอ
บ่แห้งบ่ได้ยินหลายหั่นเด้อ
กับนี่ละใครแน่ตอนนั้นแห้งค่ะ
ต่างเก่า
แม่นบ่
เอาไปตากแสดดยาย
มาสิเดี๋ยวเอาไป
ตา
เอาไว้พันเอ้ยใส่เฮา
ตัด
ระวังเขาเอาไปเลย
ระวังเขาหลักไว้มันแพงเลยนี่
บ่ บ่มีผู้รักหรอกบ่มีผู้รักหรอกอยู่กับนี่
นี่เอาไว้นี่อย่าลงเลย
เออเอากับนี่
บ่ได้ดอกตาย
กับนี่บ่เป็นหยัง
หาในห้องที่ตาย
อันนี้ได้ตังค์นี่ได้
อืม
กับนี่บ่เป็นหยังหมอ
นี่ตัง
ไม่ว่ากระปุกนี่บ่
เพราะอันนี้ก็ได้
เออตังค์
เออเออ
นี่
ดีใจบ่
บ่
ยาย
นี่เล่าเลยสิ
ดีใจกับบ้านที่
สมาบ่บ่ดีใจ
บ่มีแถว
บ่มีว่าใส่อันนั้นเพื่อนก็ดีใจ
โอ
ใส่
ที่เพิ่
้
ใส่น้ำแล้วก็เท่า
นว่าเบาหยอกจะได้
ดีใจแล้วพ่อเอ้ยเออ
ของยา
เพิ่นว่าเบาหยอกนะฮะ
อืม
อืม
เพิ่นบ่ได้ยินค่ะก็เว้าเพิ่นว่าเบา
ถือว่าถือเพิ่นเอา
ดีใจเลยเห็น
หยอก
เครื่องของมาบริจาคมาตาย
ยังเห็นหงเห็นเหือ
เพอเพิ่นอ่านอ่านชื่อเพิ่นเพิ่น
อืมเพิ่นบ่จักว่าเว้าใส่อันนั้นอันนี้นะ
เพิ่นผู้เอามาให้
ตา อันนี้หันเป็นของหลวงปู่และกาคุณพ่อคุณแม่ผากมาให้แต่พังไทยเด้อ
อืม
พระอาจารย์สุรพงษ์ภูมิปัญโยและกะคุณแม่กิตติ
เจ้า
และกะ
อยู่ในจำอะไร
เจ้าอย่าเอามือเอา
เอาสาธุกัน
อืม
และกะคุณพ่อลำพึงเพชรสมานคุณแม่กิติเพชรสม
ดีเพื่อ
แต่ก็มาตาไป
าน
อืม
แด่
และกะคุณพ่อสาดีเมืองกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
งาน
เพิ่นได้ผาคอมาให้และกะพระอาจารย์สุรพงษ์ภูมิปัญโยเพิ่นได้ผาคอมาให้ตากับยายมาซอยเรือเพิ่นเห็นน่ะเพิ่นได้มีเมตตาสงสาร อ่าเพิ่นก็ซื้ออันนี้ให้ ตั้งตั้งภาพได้กะโคมไผ่อันนั้นเอาไปตากแดดใบเนาะพี่น้องเลยกะ
อืม
อันนั้นมีหลายอย่างอยู่นี่
อืม
มีศีลมี ศาสตร์มี ผ้าอันนั้นแม่นไผลูกบ่
เออลูกเขาเพิ่นอยู่พูน
อ๋อ อันนี้เป็นลูกบ่ลูกแท้ๆบ่
เออเออนี่เพิ่นอยู่พูนเขาผัวอ้ยู่ใกล้มาเบิ่งบ่สบาย
โอ เพิ่นอันนี้เป็นลูกเพิ่นบ่ได้อยู่นำพี่น้องเพิ่นมาเบิ่งเพิ่นมาจอบซื่อๆอันนี้แล้วก็ยายเพิ่นเพิ่นบ่สบายเนาะ เพิ่นก็ <laughs> เพิ่นบ่เห็นหุ่งพี่น้อง
หูก็เสีย
ไหลมา
เพิ่นบ่ได้ยิน
มีสารมีอันนั้นเนาะหลายอย่างแต่เพิ่นบ่ได้เพิ่นก็ได้พามาให้หลายคนแน่เนาะเอามาแบ่งกันตัวนั้นสิเอาไปให้
โอ้ย
ยายที่เพิ่นนอนเล่าเนาะพี่น้อง
บอกยังก็อุกใจบ่ได้เงี้ย
อ่า ผู้นอนอยู่ตารางเล่า
เพิ่นว่าได้ยิน อันนี้เป็นดวงตาจากประเทศไทยเพิ่นมีเมตตา
มันบ่จักสิบอก
นี่เนาะเป็นจังไดขาน่ะ
สาธุ อืม
เศร้าเหรอบอกแค่นี้แล้วโอ้ขาเศร้าเลยได้นี่พี่น้อง
คุณเอง อืม เขาแล้ว
เฮ็ดเป็นอยู่บ่ได้ไผเนาะ
เออบ่เป็นก็อาศัยลูกผู้ไปแล้ว มันสิบ่เป็นบ่
เลย นี่เนาะดีใจอยู่บ่
ดีใจนั่ง
อืมพอจะเว้าแล้วได้ยิน
ขอบขอบใจพี่ขอบใจอันนั้นดวงพ่อให้พ่อเพิ่น
เออ เออ ขอบอกขอบใจน้ำหลวงพ่อหลายๆ
ขอบอกขอบใจ
ขอให้จงมีอายุมั่นยืนต่อไปแต่นี่เมื่อหน้าให้ เวลาทุกอย่างสิก็ให้เบิ่งแย่งแหล้วออกต้นญาติโยมนี่แหละผู้ทุกข์ผู้ยากเฒ่าแก่แหละไปยากมายากแหละเฮ็ดหยังก็บ่ได้บ่ดี
ให้อีพ่อแล้วเว้าแล้วบอกเป็ดอีแม่แล้วบ่ได้ยิน
อืม
หูหนูอะเพิ่นว่าเว้าอยู่
ขอจงให้มีอายุมันยืนต่อไปหั่นแหละอาจารย์ก็ดี
สาธุ
เจ้าก็ให้พรพระที่
มันรู้ละให้พร
ให้พรเบิ่ง
มีแต่ว่า อิชิตังปาทิตังตุหัง ขิปปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนายโทยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสะตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทานสีนิสังนิจจังวุธาปจายโนจตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง
เพิ่นให้พรเด้อนี่ สาธุ
สา ธุ
อ่า
โอ
พัก้แล้ว
ดีใจบ่
เดี๋ยวนะเป็นหน้าตามาให้เฮ็ดได้
บ่ได้ยินอยู่ดอกบัดนี้
อันนี้แม่นยายยายเพิ่นบ่ได้ยินพี่น้อง
พอกันมาตายนี่ เฮ็ดจังไดจังว่าพ่อกันมา
บ่
เพิ่นบ่ได้ยิน
ตายว่าก็สินำไปติดตามน้ำสนมา
บ่ได้ยินจักดีอะไร
เพิ่นหูกะ
หมู่หาย
เพิ่นเห็นแหละยางเลาะ
อ่า หูบ่อยากได้ยินปานใดเนาะ
ทั้งไม่คนเท่าน้ำเขาน้ำทางนี่แหละ
เพิ่นเมื่อยเพิ่นน่ะหูดับแล้วก็จัง
อ๋อโดย
ลงชื่อบ้าน
งัวสองโตแล้วหันเพิ่นเห็นนี่
ชื่อนี่เป็นบ่ฮู้เมื่อ
นี่นักในแน่
เพิ่นมาใช้เพิ่นยินหลอกเพิ่นว่าคือ
ผมเมื่อไรเสื้ออาหารใส่ใส่โลดไปถ่ายคลิป
อีนี่ เพิ่นคือ
ก็สิว่าตัวใหญ่
คือที่รู้ต้นแล้วก็
ผมเสื้อ
ที่
เขาอยากรู้ว่าตัวใหญ่บ่สิใส่
สงสารว่าคนเฒ่านี่แหละ
เออซุปใส่โลด เสื้อเพิ่นให้ห่มเย็นเลย
นั่งสบาย
เสื้อผู้เฒ่าอันนั้นก็เสื้อผู้เฒ่า
นั่งสบายอยู่บ่ตา
อ่ะ
นั่งสบายอยู่บ่คะ
เอ้ยสบายอยู่นะ
อ๋อได้
เออ
ตังใหม่
ในเสื้องามแกออกไปซักก่อนตอนนั้น
คืออันแต่งามๆหาคนบ่เป็นตาใส่
อันนี้เป็นอ่าลูกสาว พี่น้องเพิ่นมาจอบ่เอื้อยจะอยู่ไส
เป็นมาแต่แปลกแม่เอ้
ก็อยู่นะอันนี้
ย
โอ
แด้
้
เออนี่ตัวนี้มันเย็น
นี่พี่น้อง
เออวันนี้ได้เลยจอช่องทุ่ม
หน้าก็บ่มีดอกเซาเขาหน้าก็ได้
โอ้หน้านี่ก็เศร้าเนาะ
เออมันดีใจเลย
บ่ได้มีหน้าเองดอก
อันนั้นบัดมีอันนั้นขอบใจเพิ่นค่ะบัดมีผู้ใจบุญเพิ่นมาทางหน้าให้
เออ
โอ้ป่าก็มีอีกของ
อันแล้ว ขามีพร้อม
แห้งดีแหล้ว
นี่
จากของใคร
ฟังท่าน
สงสารสงสารตากับยายเนาะ
มันสงสาร
เพิ่นได้ผากของมาซอยเหลือจากประเทศไทย
ทำไปเด้อ น่ะทานเพิ่นได้เด้อเห็นมันตกบริญญาตน้ำหยาดน้ำเนาะ
ได้ยินร้านบุรีว่าวันที่หกรวมวันที่หกในงานมืออื่น
นี่บ่
วันนี้หอดวันที่หารุ่นนี้เนาะ
หาหาที่มาผมเย็นไหม
บ่ได้ยินหรอก
ผมใส่รถ
โอ้ ใส่คือเด้อ
น่ะทานเพิ่นเด้อ
อืม
เจ้าเฮ้ย
นี่เอาซุปผ้าสลงเขา นี่ผมเย็น
แล้วเจ้าแก่นะ
เพิ่นเฮ็ดแล้วว่าเดี๋ยวนี้เนาะ
ใส่รถมันเฮ็ดได้แล้วหมดแล้ว
ให้เพิ่นนาทาให้เฮา
ลูกนั่งก่อน
ไฟสิหยาด
ให้เรา
เฮ็
นะ
ได้บ่
ดจะได้เออไผสิประหยัดน้ำยาได้โอ้ยเว้าไปอีแล้วนะคนก็อู้
โอ้ย ก่อนเด้อนั่งก่อนแล้วจะ
ให้ของก็สิไปยาฟ้าก็ว่า
ครึ่งขาตัวเองบ่
เออ
บ่บ่
ได้
ผมให้เพิ่นเบิ่ง
ได้ยินนะอีพ่อเว้า
สิ่ ก็นุ่งให้เพิ่นเบิ่งแล้วก็แก้ออก
อืม
โอ้เพิ่นโตตกอะไรได้ยาย
นี่
มันตัวใหญ่พอเสือ
นี่
โอ้โอ้
เนาะ เสือมัน
โอ้
แก้เบิ่ง
เอาเนี่ย
ยแกเสือตัวนี้ออกก่อนดอกจ้ะ
เออบ่บ่แก้ก็ยา
ดูป้อนออกหรอก
มักอยู่บ่
นุ่งถือ
เออ
นี่
โอ้
มัก
แกะแกะแยะก็แยะออกก่อน
มักอยู่แล้ว
นี่ยาย
โดย
เอาไปนั่งนั่งนั่งก่อนดิ
โอ้
ลูกลูกลุงอะไรจังแก้วอ๋อ
ยพอ
โอ้ย
โอ้ พี่น้องเอ้ย
นี่ อ่านี่เนาะ
โอ้ยคือเด้อ
สบายแล้ว เพิ่นก็ดีใจเลยเพิ่นเพิ่นเบิ่งอยู่เลย
อืม อืมแมน
โอ้พี่น้อง
ของเงิน ของ
นี่แต่ก่อนน่ะเราเพิ่นลอกช่วยแล้ว
เดี๋ยวนุ่งให้
เออ
เพิ่นลอกตาให้เพิ่
คนเห็น
เออ
นเพิ่นใช้ตาลำ แสงตาบ่แข็งเพิ่นว่า
ถือว่าธนง
นี่นี่แพ้นี่ปั้นผู้ละพื้น บ่ใช่นำกันเด้อ
อืม
เอาใส่คนละพื้น
นี่ เออ ของข้อเบิ่ง เออฮะ นี่ อ่า
<laughs> เอาใส่เบิ้งได้ เพื่อนน่ะโตหน่อยนะพี่น้อง
ดีใจแล้วนี่แม่เอ้ย
ตัวน้อยอันนี้เสือมันตัวใหญ่น้อยนึงพอจีอันนึงมาได้
โอ้
มาแล้วก็เอายามันยุ่มนี่ ยามันยุ่มแขนมัน
อันยังมันหนุ่ม
ขนมแป้ง
เอา
พ่อจะถึงใจถึงคิดถึงใจ
มันจังแป้งใหม่เนาะ
เพิ่นเบิ่ง
ระวัง
โอ้ย
อยู่
ไว้ระวังเสียเลยพอ
ตายแล้วเนาะเนี่ย
มองให้เพิ่นเบิ่ง
เอาไรเขาเจ็บเข้าเออ
ลงลุมอยู่นุ่ง
ถึงแพ้บ่ดอก
เขาเจ็บเข้าไข่เลย
อยู่ลุมกะบ่
ลงนี่ก็บ่เป็นหยัง
อ่ะ
ไล่เสือไล่เครื่องไม้เลยอย่าสิเจ็บอย่าสิไข่ร้าย
อืม
นี่มุงก็มีสาดก็มี
อืมอืม
นี่เห็นบ่
อืม
โคมไฟก็ได้
อันนี้เป็นผาปูบอนเด้อ
ผ้าปูบอน
อืมหาผู้บอลอีกอืม
นี่ ผ้าปูบอนเพิ่นนี่เอามาให้
อืม
นี่ศพมันนี่
อ๋ออ๋อยายสิใส่เลยพี่น้องโธ่
อืม
อย่าคือยายสาดิพี่น้องเอ้ย คือในคือแบบโอ้คือคนดังนะนี่ยายสานี่
แต่เนาะ
โอ้ใส่เป็นอยู่บ่เนาะ
คักอีกเนาะพอเนาะ เป็นพ่อเฮ็ดเนาะพอเนาะ
ว้าว
นุ่งชินก็บ่เป็นนะ
อ้าว
ลุงดิ
นุ่งก็มายุบมายุยเอา
เออ เออ
ลุงกันลุงลุง
โอ้ยจะมางามเถอะเนาะ
เออขอบใจเด้อ
ขอบใจเลยตี้
ดีใจเด้อให้เขาให้ลูกดีแม่งเด้อแม่เด้อ
สาธุโอ้ยสางาม
คักคักคัก คักก็ได้ดิ
เกือบเขา
คักไป
สาธุน้องพี่น้อง
มาแต่เช้าผมบน
มาแต่เช้าถือของมาให้เจ้าแล้วปวดปวดแขน
อ๋อใช้อย่างตัวหนึ่งเลยล่ะ
โอ้
อ๋อ
งามเนาะ
งามมันแหละ
เออช่วย
แต่คือพอเองนี่ก็เฮ็ดกับอะไรเดี๋ยว
beautiful
ฮะ
นี้เดี๋ยวนี้มันมีแต่หัว
beautiful
โอ้เว้าภาษาเป็นบ่นี่
ทั้งลูกตาก็เฮ็ดหยังบ่ไหล
เป็นเบิร์ดฝรั่ง
อ้าว
เป็นไรภาษา
ละเอียดภาษาฝรั่งยังเป็นเบิร์ด
เป็นบ่ภาษาไทย
เอาเอาเว้าแบบแนะนำตัวบ้างไหนแนะนำตัวบ้าง
เป็นเป็นเบิด
ฮะ
พ่อ
บ่ได้
แนะนำ
ซื้อหยังแนะนำ
ดูมาอันก็
แนะแนะนำโต้เจ้าซื้อจังได้เว้าเบิ่งเว้าภาษา
ตัว
อืม
โอ้
อ๋อ What is your name?
โอ้
เป็นแล้วว่า
What is your name?
อืม
My name is Window.
โอ้
เออ
<laughs>
มันเป็น
เป็นเบิดไว้คือยังนี่เว้าภาษาเพิ่น
เบ้าอีกเบ้างพ่อ
Huh?
เบ้าอีกเบ้าง
เว้าอีกเบิ้งเพิ่นว่าเว้าอีกเบิ้ง
เจ้าเจ้าซื้อจะได้อยู่บ้านใด
บอกอยู่บ้างนะบางทีเพิ่น
My my name is Window.
คงใหญ่
ภาษาพินโดในเฮือนลูกสาว
Mm.
บ่มีแม่ อยู่นำลูกสาว
อ๋อ นี่เนาะพี่น้อง
เป็นภาษาแต่ก่อนเราเป็นเคยเป็นอันนั้น
แต่ก่อนเพิ่นเป็นเพิ่นเป็นภาษาได้ดิน้องตายยังอายเลยพี่น้องเอ้ย
เป็นแล้วฝรั่งฝรั่งกับเป็นเป็นแล้วฝรั่งก็เป็น
My name is
ไม่แต่งแต่หัว
นี่เนาะพี่น้อง
เอออะไรแล้วเอาแค่นั้นนะ
แค่หมูจักถีบจักแดน
อายน้องเพิ่นอยู่เมืองนอกแล้วเปิดหลาย
เป็นแล้ว
My name is Window.
คือพี่บ่า
เออวินโดว์นะว่า
น้องเพิ่นอยู่เมืองนอก
Mister
แม่น
หลาย
Window.
ก็ซื้อวินโดว์เลยภาษาวินโดว์
อ๋อ
Mm.
มิสเตอร์ มิสเตอร์บินโด
เออเป็น
กลางเรา
โอ้ยพี่น้อง
พุทธอีหลีเลยคน
เกิบเกิบตาพี่น้อง
เห็นบ่มีเพื่อนสิอยู่อยู่กลางเรา
บ้านใดล่ะ
อุ้ยเกิบบ่นี่นี่บ่เกิบจะตา
บ้านอันนั้น
เออเออเออแล้ว
โอ้ยเป็นไรคนสิซื้อมาให้ใหม่เด้อ
เออนอนกำลังเราบ่มีผัวบ่พ่อ
อืม
บ่มีผัวมีแต่แม่กับลูกกับหลาน
นอนอยู่กับล่างแล้วเดี๋ยวผู้นั้นสิเอาไปให้เพิ่น
นี่ตัวนี้หันจะเอาไปให้เพิ่น
อัน
อืม
แหงยากได้อันนั้น
นั้นแบ่งกัน
อืม
ผู้นั้นเพิ่นนอนอยู่กับล่างแล้วแห้งกว่านี้
บ่
ทุกบ่มีเฮือนสินอน
แม่น โอ้ยสมาดอแต่เนาะอะไรอันนี้ไม่
เออบ่
สบายว่าตานอนตัง
สิผู้ถูกกับผู้กะลี
ทำไม
คอยคอยแล้วบอกให้เพิ่นคอยอยากให้เพิ่นซื้อมาให้นี่
แล้ว
เออ
อยากให้สบาย
เออ
โอ้พุ่นน่ะ
ผู้ถูกกับถูกอันนี้
ในนุ่งกินงามเกลืองามเว้ย
สินงามเสืองามเพิ่นว่า
อยู่ปางน้ำไผ่หรอก
<laughs> ระวังตกเลย
อืม
เพิ่นนี่ก็อยู่ข้างใต้นี่เห็นแล้วเนาะ
อืม สาธุ
เออลูกสาวหลา
ขอเป็นลูกสาวล่ะ
โอ้
นี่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  สาดเด้อ
สารไม้อันนี้เอาไปปูหันนี่นี่เอาออกพ่อนี่พี่น้องเพิ่นปูอันนี้
เออเออ
อันนี้มันเป็นเป็นแก๊ปเนาะ
ผู้กระสอบเป็นแก๊ส
เป็นแก๊ปนี่ได้สารไหม
ผู้กันด้วยก็ได้
เอาออกพ่อ
เออว่าหันหาสิปูเองเหรอ
ปูรอด
อยากกู้ให้เบิ่งก็กู้
เออปูให้มันก็ปูนั่นนี่แหละสิปูเจ้าเขานั่นหรอกก่อนจังปู
นี่ เอาปูพ่อ แห้งสบายกว่าอันนี้นี่พ่อนี่พี่น้องอันนี้เพิ่น บอนเพิ่นนอนตะกี้นี้เพิ่นนอนอยู่นี่เนาะอันนี้ได้สารใหม่มาให้
เบิ่งเบิ่ง เบิ่ง
อันเตียงมันก็บ่อยากดีมันเลยหรอกมัน
เบิ่งเบิ่ง
เออสิผักให้ละ
อยากหักเลย
อ้าว
แต่ว่าคันปูอยากปูใช้เตียงดีเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเตียงดีอะ
มันบ่ดีพยายามมัน
กู้มาแล้ว
เอ้า
นี่
เออปูไปแล้วก็ปูไป
นี่ได้ได้สารใหม่โหพื้นบักใหญ่
โอ้
อืม
อืม
ยารักษาแล้วเด้อนี่เด้อ
อืม
นี่ ไอ้ตานอนอยู่นี่กับยาย
นี่ ห้ามห้ามเอาขึ้นเฮือน ปูอยู่นี่แหละ
อืมกู้อยู่นี่แล้ว
นอนสบาย
นอนสบาย
ว่าต้องป้าไว้ว่าต้องแพง
อืม
พับรถอันนี้ก็บ่ต้องเอาขึ้นเด้อตาอย่ามันดูด
อืม
บอก
เอาไว้นี่แหละ
นี่นี่ นี่เฮ็ดไม่ได้ตาเด้อเจ้าเอาลวดมัดไว้นี่เด้อ มันจะต่อเขา
ใส่ลวดอยู่บ่ฮะ
แม่
มัน
มันดูด
มันหลุดบ่
นี่เนาะ
มันตะกี้มันมีอันนี้
โอ้ไหลสิงงามพี่น้องโอ้ยมีสนุก <laughs> ดีใจแห้ง
เอาลวดมัดไว้
อืม
นี่ซีนกับซีนใหม่
เป็นแบบนี้
อืม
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 โดย
อืม
ใจ
อืม
บ่ได้ยินบ่บ่ได้ยิน
แม่น มุ้งนี่กะนี่เอาไว้ขั้นบะมี่แล้วก็เอาไว้กลาง
เออเอาไว้เอาเมีย
เมียนไว้อันนี้มันเป็นผาปูวอมันสินอนสบายกว่า
ตัวนี้นี่
ขึ้นไปปูได้บ่เดี๋ยวสิปูให้
นี่
อ๋อเพิ่นสิพูดเองเนาะบ่พูดกันอะไร
พูดดอก อยู่เนี่ยแหละพูดดอก
<laughs>
อืม
ตรง ตรงเข้าตา
นี่ โอ้ยอีพอถ้าปูให้นี่พี่น้องดีกว่าอันนั้นเพิ่นร้ายเถ่า
อ่า
<laughs> นี่เอาปูให้นะ
อืม
ดีใจว่าตา
อ่าดีใจ
ย่างอีกพื้นหนึ่งสิเอาไปให้เอื้อยอันนั้นเนาะ แบ่งกันใส่
ห้องนี้อยู่กลางแล้วโอ้แห้งยากจน
อืม
เออ
อืม
ถอดได้เมียเช้า
บ่แม่นเมียแล้วพ่อบ่ได้นี่
เอาอะไรเนี่ย
บ่ได้ยินดอกค่ะเนี่ยโอ้บ่ได้ยินค่ะ
เออผู้เราเลยเมียสาวฟังดีเนาะ
โอ้ยนี่
บ่แม่นมันสิหยอกเลย คนหูหนวกได้น่ะก็ดี
เมื่อนี่ก็จะอีพ่อใส่คือกันอีพ่อก็มีได้ผ่าสะดงอันหนึ่ง
อืม
<laughs> อีพ่อก็มักคือกันแล้วอยู่กันก็มีได้เพิ่นได้แบ่งไว้
ปลาตรงคือกัน
แหมมันนุ่งหัวขาเนี่ย
เจ้าสู้กันนานเนาะ
จะไปต่างประเทศบ่นี่
<laughs> แม่นสิทายไปให้ต่างประเทศเบิ่งแล้วนี่ฮอดต่างประเทศพุ่นได้นี่
บ่ได้ยินแม่เอ้ยขออนุญาตบอกฟังเด้อพ่อ
ถ่ายไปหายตาประเทศเบิ่งแล้วมาก็พอแล้ว
เราบ่ได้ยิน
อีเด้พอนี่เด้
อันนี้เพิ่นบ่ได้ยินพี่น้อง <laughs> มีแตนุบ <laughs> บ่นุบดอก
โอ้นี่พ่อ
เออ
ยายบ่เป็นหยังหรอก
เออ
เอาไว้โลดบ่นุบหรอกบ่นุบดอก <laughs> นุบเด้ออยู่ <laughs> เพิ่นบ่ได้ยินนะพี่น้องโอ้ได้สารใหม่ ต่างใหม่เอาใส่เกิบที่โอ้ยเกิบก็จะมางามซะเนาะนี่พี่น้อง
ซ้ำนี่แหละ
เดี๋ยวสิซื้อมาให้ใหม่
ซ้ำนี่แหละยางน้ำท่าบุรีแล้วซักใหม่กว่าเท่ายางน้ำมันแคบกว่าดุนนี่
อืม
<laughs> เฮ็ดสิหยัง
ใครชอบพอคนใจบุญเอามาให้
มันบ่ขาดง่าย
ยังมาถอดผ้า
อ่า
แม่น
เออ
หลวงปู่จากประเทศไทย เพิ่นผามาให้
หลวงปู่จากประเทศไทยฝากมาให้
โอ้ แล้วปูประเทศไทย
อืม
แม่น
ฝากมาให้เพิ่น
แม่นเพิ่นสงสารเพิ่นได้ผาของมาซอยเรืออันนี้
โอ้เพิ่น รู้จักเนาะ
อย่าดื้อเลยตาหันตากแดดไว้เด้อบัดยามกลางคืนแล้วก็บีบโลด
มาเลยจะเอาขึ้นยำขึ้น
หันบีบบอนดำๆหัน
มันสาไปมัน
มันสิเห็น
เออคันฝนตกก็เอาออกเนาะ
มันสิเห็นหุ่งกว่าตะเกียงจ้ะละค่ะ
เออ เจ้าเฮ็ดท้ายหอยอยู่นี่ก็ได้
อืม อืมอืม
ก็เจ้าสิขึ้นก็ตีขึ้นน้ำ
คนมาเบิ่ง
อืม
เขาเป็นพุ่มไผ่เลย
อืม
เจ้าขี่ได้ เด้อ
อืม
มีแตหนบ
นั่นแหละ
โอ้มาจากอเมริกาพุ่นแล้ว
น้องรูปเลยแล้วถ้าบ่
<laughs> นี่น้องพี่น้อง
งามเด
เดี๋ยวน้องใต้กับสิได้ไปคล้องก่อนบัดนี้พี่น้อง
้
ไปก่อนเด้อยายตาไปก่อนเด้อ
เอาไปไปดี
กะสำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงสนี้เด้อพี่น้อง
โอ้ประเทศ
เอา
ขอบคุณขอบใจที่รับส้มคลิปของน้องตายเนาะบ๊ายบายนะพ่อ
ที่หนึ่งพุ่นแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะ บ๊ายบายบ๊ายบายนะ
บายเด้อ
อืมโอ้ยบ๊ายบายไปละ
<laughs> บ๊ายบาย
ใจแม่อีก